สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Samsung นะคะ เครื่องนี้เป็น Samsung เอ สี่ สอง ห้า จี นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่จอด้านล่างนะคะ จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ นี่ค่ะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิกเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอแท้จีนนะคะ อันนี้ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ต่อไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ